นี่นะคะไปซื้อกากมันกันมา ใช่ไหมบอม กากมัน เดี๋ยวดูกากมันก่อน เราไปซื้อกากมันนี่คือกากมันนะคะเพื่อเป็นผสมให้งัวให้แพะให้ไก่
อันนี้ผสมอาหารให้วัวนะคะ
นะกระสอบละ50 บาทประหยัดสุดๆ แล้วก็ก่อนเข้าบ้าน อุ้ยอากาศกาฬสินธุ์ตอนนี้หนาว
แข็งหนาวมาก
ไปมึงไปดูได้ยายทำอะไร
พายุเข้า
เดี๋ยวกูไปดูของที่ร้านค้าก่อน
อืม ยายขยันมาก
มาพี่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 มาเขากล้องให้เร็ว
อ่า
เร็วเร็วเร็ว
กินน้ำ
เข้ากล้องพี่มาพี่มาเข้ากล้อง
มา
<laughs> ยายถักเสื้อทุกวันเลยนะคะ อ่า <laughs>
กาฬสินธุ์หนาวมาก
ใช่ตั้งนานกับไฟ ยายทำเองนะคะ
ยายทำเอง
ทำทุกวันด้วย
ทำทุกวัน
ตัวละ 80 บาทบอมขายเสื้อ
อืม ฮะ เออตัวละ80 บาท
กางเกงตัว80 บาท
ถักเองสุดยอดมาก
มะขามหวานบ่ย้ายไว้ไปเอาตลาด
เออ
เนื้อมันสำคัญ
<laughs> ต้องก่อไฟเล่นอยู่ไม่ได้ อะนะ <laughs> เออ
มีนะทุกวันนี้คุณเชียงก็ไม่มี อะไรจ๊ะ น้ำเต้าบอกเงินทันบอก
ถึง
นี่ถาม 15ไหม ใจดีมากมาก แม่นของพ่อใหญ่ข่อยได้พ่อใหญ่ข่อยพ่อแหลกเรา พ่อใหญ่ปุ่นเพิ่นนอนนะเพิ่นเอามาแหลกเราข่อย ไปต้ม ไปอ่อม
15 บาทบอมบอมบอม
<laughs>
15 บาทน้ำเต้า15 บาทปลูกเองค่ะนะคะปลูก
สุดยอดมาก
ปลอดสาร
ปลอดสาร15
<laughs>
บาทมาเด้อสาสมศรีกาฬสินธุ์
ไปค้าปลูกเองเหรอ
แม่ค้าปลูกเอง
ไม่เขาได้ยิน
พ่อใหญ่ อยู่นะนั่นล่ะพ่อใหญ่เพิ่นเอามาส่งมือหน้าหมู่
อยู่นาอยู่นา
พ่อใหญ่เพิ่นเอามาแลกเรา <laughs> โอเค
ข่อย เจ้านี่เลย
15 บาท
โอเค
หาซื้อที่ไหนก็
ใช่พ่อใหญ่พอใจเรามากกว่าเงินโอเคปะ <laughs> ใช่
แมน หัวใจ ได้อะไรนะเขาเรียกการ
เศรษฐกิจพอเพียง
เออ